ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีก้าวหน้าไปมากเลยค่ะ เวลาที่เราจะติดต่อสื่อสาร เราจะสังเกตว่าเรามีช่องทางเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เราอาจจะอาศัยการนัดหมายพบหน้ากันนะคะ หรือเราอยู่กับนักเรียนอยู่แล้ว เราก็ได้พบกับนักเรียนอยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะนัดคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือกับคุณครูนะคะ ได้สื่อสารกันแบบพบหน้านะคะ พบตัวพบหน้า แล้วก็เห็นทุกอย่างฟังทุกอย่างได้ชัดนะคะแต่
ทั้งน้ำเสียงเนาะหน้าตาสีหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะรับรู้ได้อย่างชัดเจนทั้งหมดเลย แต่ก็มีการสื่อสารในรูปแบบอื่นๆ ที่เราสามารถที่จะใช้ไปเกิดประโยชน์ได้ เพราะมันมีอยู่แล้วแล้วเราก็ใช้ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วค่ะ เช่นอะไรบ้างคะ โทรศัพท์ใช่ไหมคะนะคะ ไล่ไปจากพบหน้าเราก็จะเป็นโทรศัพท์นะอาจารย์เพียส
วิดีโอคอลในไลน์นะคะตอนนี้
ค่ะค่ะ วิดีโอคอลในไลน์เราก็อาจจะได้ยินทั้งเสียงแล้วก็ได้เห็นทั้งหน้านะคะ เราก็อาจจะมีโอกาสได้สังเกตทั้งภาษากายทั้งภาษาพูด สีหน้าน้ำเสียงท่าทางนะคะ ก็ใกล้เคียงกับการพบหน้าแต่มันก็อาจจะลดทอนลงไปค่ะ แต่ก็เป็นตัวช่วยนะคะ
ช่วงโควิด
อย่างช่วงโควิดนะคะคุณครูจะสื่อสารกับผู้ปกครองก็อาจจะต้องใช้โทรศัพท์ หรือใช้วิดีโอคอลนะคะ หรือถ้าเรามีกลุ่มไลน์ใน ไลน์กลุ่มผู้ปกครองไลน์กลุ่มนักเรียนเราก็จะใช้แจ้งข่าวสารใช่ไหมคะ ที่เราจะทั้งส่งรูปทั้งส่งข้อความสื่อสารที่สำคัญลงไปเนี่ยแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเรามาพิจารณาดูเนี่ยช่องทางแต่ละช่องทางมันก็จะมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งข้อจำกัดของมัน ถูกไหมคะ
ไม่ได้มีอะไรดีที่สุดใช่ไหมคะถ้าอาจารย์ยุ้ยมอง
ค่ะทุกอย่างมีประสิทธิภาพของมันอยู่ที่เราเลือกใช้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นสมมุติถ้าเราจะใช้การพบหน้ากันเราก็ต้องมีโอกาสของการพบกัน
มีเวลาแล้วก็เป็นประโยชน์แล้วก็สะดวกกับคนที่จะมาด้วย
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็ต้องพิจารณาว่าการพบกันเนี่ยเราจะได้สารที่เราจะส่งครบถ้วนที่สุดเพราะฉะนั้นในเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องที่เป็นเรื่องวิกฤตเหรอคะหรืออาจจะต้องละเอียดอ่อนนะเราอาจจะต้องใช้การพบหน้ากันค่ะนะคะอย่างการแจ้งข่าวร้ายหรือการปรึกษาเรื่องที่สำคัญเกี่ยวกับลูกศิษย์กับผู้ปกครองเงี้ยค่ะเราอาจจะต้องใช้การพบหน้ากันหรือถ้าจำเป็นจริงๆเราอาจจะต้อง
ละเอียดอ่อนเนาะ พบหน้า
ใช้การวิดีโอคอลหรือค่อยๆลดลำดับลงไปนะคะเราอาจจะต้องโทรศัพท์
แต่บางกรณีก็มีข้อจำกัดเรื่องเวลานะอาจารย์ยุ้ยหรืออะไรที่มันฉุกเฉินเร่งด่วน
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะเทคโนโลยีก็จะเข้ามาช่วยในแง่ของ การทันท่วงทีนะทันท่วงทีในแง่ของความฉุกเฉินในแง่ของการรับรู้ข่าวสารนะคะอย่างทุกวันนี้ถ้าเราขยับออกไปอีกจากไลน์โทรศัพท์ไลน์วิดีโอคอลนะคะเราจะใช้โซเชียลเนาะเช่น Facebook ใช่ไหมคะ Instagram อย่างเงี้ยค่ะ เป็นช่องทางที่เราจะได้รับรู้ข่าวสารของลูกศิษย์เรา บางทีเนี่ยเราไปเยี่ยมบ้านหรือเราสังเกตพฤติกรรมในบ้าน หรือสังเกตพฤติกรรมในห้องเรียน หรือเวลาที่เขาอยู่ในโรงเรียนบางที
ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น
เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งค่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่เขาอาจจะเก็บตัว แล้วก็เขาอาจจะไปสื่อสารออกในที่อื่น เช่นใน Facebook หน้า Facebook อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เลยเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ครูก็จะได้รู้จักลูกศิษย์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ด้วยอย่างนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ข้อความที่เขาโพสต์เราจะบอกได้เลย หรือเราสัมผัสได้เลยว่ามันเป็นอารมณ์บวกอารมณ์ลบใช่ไหมคะ หรือเป็นความทุกข์ความสุข หรือเป็นความมั่นใจ เป็นความไม่มั่นใจ เป็นสิ่งที่เขาได้เผชิญอยู่เงี้ยค่ะ บางครั้งเขาก็สื่อสารออกมา สื่อเหล่านี้ก็จะมาช่วยค่ะ บางทีมันเป็น ช่วยให้เราได้พบสัญญาณบางอย่าง เขากำลังมีความทุกข์บางอย่างอยู่ บางทีเขาโพสต์ว่า ถึงทางตันละ
ประโยคสั้นๆเท่านั้นเนาะ
ประโยคสั้นๆเงี้ยค่ะ ถึงทางตันแล้วเป็นไอคอนร้องไห้ เราอาจจะสังเกตว่า เขาก็ในโรงเรียนเขาก็เก็บตัว ใน Facebook เขาก็โพสต์แบบนี้นะคะ แล้วเราก็อาจจะทราบข่าวมาจากเพื่อนในไลน์ที่เพื่อนอาจจะแจ้งข่าวส่วนตัวครูมาว่าอุ๊ยเพื่อนอกหักครับครูอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มันก็เป็นสัญญาณประกอบกัน แปลว่าสื่อต่างๆเนี่ยเราอาจจะใช้ช่องทางต่างๆ เพื่อรับรู้ข่าวสารหรือข้อมูลของลูกศิษย์มาประกอบกัน เพื่อที่เราจะได้เข้าไป approach หรือเข้า
เข้าถึงเขาเนาะได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด
เข้าถึงเขาเข้าถึงเขา ใช่ค่ะ เข้าถึงช่วยเหลือนะคะ ได้ 1 ทันที 2 มีประสิทธิภาพนะคะ ถ้าเรามองว่าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเรารับรู้ ครบถ้วนมากที่สุดนะคะ ส่วนอื่นมันก็เป็นส่วนเพิ่มเติมนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่มันเร่งด่วนหรือว่าเพื่อความสะดวกรวดเร็วบางครั้งเราใช้การส่งข่าว เราใช้การสื่อสารผ่านข้อความเนาะผ่านข้อความหรือผ่านเสียงเนี่ยค่ะ บางครั้งความครบถ้วน ของสารที่เราจะสื่อไปเนี่ยบางทีเราพิมพ์เนี่ยเราพิมพ์ย่อๆอย่างเงี้ยค่ะแต่คนรับสารเข้าใจผิด นะคะเพราะงั้นเราอาจจะไม่ได้ใช้เป็นช่องทางเดียวนะคะ
อืมค่ะ
บางทีเราสื่อไป ถ้าเป็นเรื่องที่สำคัญคอขาดบาดตาย หรือว่าเป็นเรื่องที่เสี่ยงต่อการ เข้าใจผิดทะเลาะวิวาทเราอาจจะนัดหมายหรือเชิญชวนนะคะ
พบหน้าเนาะ
ให้เห็นความสำคัญของการที่เราจะได้เข้ามาพบกันหรือคุยกัน หรืออย่างน้อยที่สุดก็โทรศัพท์กัน เราก็ยังเข้าใจกันได้มากขึ้นนะครับ ข้อความที่โพสต์ก็เลยเป็นอะไรที่เกิดการเข้าใจผิดได้มากที่สุด
นั้นจะว่าไปเหมือนตอนนี้เรามีสื่อที่กว้างขึ้น
ค่ะ
จริงๆก็เอื้อประโยชน์ให้กับการทำงานของครูด้วยเช่นกัน
โอ้มากเลยค่ะค่ะ
สิ่งสำคัญเลยอยู่ที่ครูจะนำสื่อเหล่านี้เอามาประกอบในการทำงานมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ
คุณครู ค่ะค่ะ เพราะงั้นเราอาจจะมองว่าช่องทางทุกช่องทางมีประสิทธิภาพของมัน แต่ช่องทางทุกช่องทางก็มีข้อจำกัดนะคะ ดังนั้นถ้าเราเปิดกว้างที่จะใช้ช่องทางทุกช่องทาง แต่เราใช้ด้วยใจที่เราเปิดกว้างนะคะ ต้อนรับแล้วก็เราไม่ตัดสิน หมายถึงรับรู้อย่างไม่กระโจนเข้าไปตัดสินหรือว่า สื่อสารอย่างไม่ทันได้เรียบเรียงพิจารณาก่อนมันก็อาจจะเกิดผลเสียได้อะไรเงี้ยนะคะ
หลักสำคัญยังเป็นหลักเดิมเนาะที่ครู
หลักสำคัญหลักเดิมเลยอาจารย์เพียสก็คือกลับมา สังเกตใจเราก่อนว่าเราสื่อสารด้วยใจขุ่นมัวไหมเราสื่อสารด้วยความกลัวไหมแล้วเราจะเรียบเรียงพิจารณายังไงเพื่อให้คนตรงหน้าเราเนี่ยหรือคนที่ปลายสายหรือคนที่รับสารเราเนี่ยเข้าใจมากที่สุด แล้วเราก็ต้องเผื่อใจว่ามันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะ เนี่ยค่ะหรืออาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้นะทำยังไงเราจะไปอุดรอยช่องว่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะเราอาจจะบอกว่าเอ๊ะสิ่งที่สื่อสารมาอาจจะถ้าเกิดว่าเข้าใจยังไงอาจจะช่วยพิมพ์กลับมาบอกหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ หรืออาจจะนัดหมายเพื่อที่จะคุยกันอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะทำได้หลายอย่างเลยค่ะ เราใช้ ช่องทางการสื่อสารที่มีข้อจำกัดด้วยใจที่ไม่จำกัดค่ะคือเราพร้อมที่จะเข้าไป อุดรอยรั่วทั้งหมดนะคะแล้วก็ใช้ประโยชน์กับมันมากที่สุด
รู้สึกว่าทุกช่องทางเหมือนเป็นพาหนะเนาะที่จะพาให้ใจครูไปถึงใจลูกศิษย์อย่างนั้นนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่สิ่งสำคัญก็คือหัวใจครูที่จะเป็นปุ๋ย <laughs> เป็นสายน้ำเนาะหรือจะเป็นแสงแดดที่จะทำให้ต้นไม้ต้นนี้เติบโตต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะงั้น จุดเริ่มต้นก็อยู่ที่คุณครูนะคะแล้วก็ ใจของคุณครูที่เชื่อมไปในทุกช่องทางนั่นแหละค่ะเป็นหัวใจสำคัญนะคะ หากคุณครูมีต้นไม้สีเขียวอยู่ในหัวใจนะคะ นกร้องเพลงจะโผผินบินมาหานะคะที่แรกที่จะมีความสุขผ่านทุกช่องทางที่เราสื่อสารก็คือตัวเรา และเราก็จะเป็นที่ที่เป็นร่มเงาให้กับคนอื่นผ่านทุกช่องทางที่เราสื่อสารไปเลยค่ะ
ค่ะแม้ว่าทุกช่องทางการสื่อสารจะมีข้อจำกัดนะคะแต่คุณครูเมื่ออยู่ด้วยหัวใจที่ไม่จำกัดคุณครูก็กำลังจะร่วมสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเด็กๆทุกๆคนนะคะ ขอบคุณโอกาสที่คุณครูทุกท่าน ได้อยู่ร่วมกันในทุกคลิปที่ผ่านมานะคะก็ขอให้คุณครูได้อยู่กับงานที่สร้างความมหัศจรรย์ให้กับเด็กๆ ต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ